ไบรท์อยากเล่นละครกับนางเอกคนนี้ นาทีนี้ชื่อเสียงของเขาคนนี้มาแรงแซงทางโค้งมากๆสำหรับไบรท์นรภัทรวิไลพันธ์หรือใครหลายคนติดเรียกชื่อเขาว่าพี่มึง หรือหิรัน หนุ่มไบรท์เข้าวงการบันเทิงมานาน มีผลงานการแสดงและอีกหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตามกัน ด้วยความหล่อสุดสไตล์ bad bad แต่อ่อนโยนแถมเก่งขนาดนี้ แน่นอนค่ะเป็นขวัญใจของสาวๆทั้งประเทศ ล่าสุดหนุ่มไบรท์ได้มาร่วมพูดคุยสนุกๆในรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะตอนแบดบอยที่ว่าแน่ๆ ยังแพ้ไบรท์นรภัทรทางช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีม โดยมีบางช่วงบางตอนได้ถามถึงว่าหนุ่มไบรท์อยากร่วมงานกับนางเอกคนไหน แบบชอบชอบอยากร่วมงานด้วย หนุ่มไบรท์บอกว่าถ้าอยากทำงานอยากทำงานกับพี่ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ เรารู้สึกว่านี่คือของจริงเลยเรื่อง skill อยากมีเชิงว่าแบบเขาทำยังไงให้เก่งขนาดนั้น ซึ่งสาวใบเฟิร์นนับว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสุดฮอตมากๆค่ะ มีดาราหนุ่มสาวหลายคนอยากร่วมงานด้วย และด้วยความสวยน่ารักเก่งมากความสามารถก็เป็นขวัญใจของใครหลายคนเช่นกัน แต่พอได้ยินหนุ่มไบรท์บอกอยากร่วมงานกับสาวใบเฟิร์นแบบนี้ สงสัยต้องมีอีกสักเรื่องแล้วล่ะจ้า